ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำร้านอาหารลังซัมรีสอร์ทครับ ลังซัมรีสอร์ทนั้นอยู่ใน นะครับตัวบาหลีเลยนะครับแล้วก็ นะฮะอยู่ในส่วนของหาดจิมบารันนะครับ อาหารเย็นในวันนี้สมัยไทยอีโคทัวร์ครับนำคณะทุกท่าน เข้ามาที่หาดจิมบารันนะครับ ที่ร้านลังซัมรีสอร์ทฮะ ทานอาหารกันริมชายหาดครับ